สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่ได้แม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ตังตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้มีพลังงานดวงจิตนะคะดวงจิตบางดวงจิตหรือหลายๆดวงจิตที่เขาติดค้างคุณอยู่และคุณยังติดค้างกับเขาอยู่ตอนนี้เวลานี้เขาอยู่กับคุณนั่นแหละค่ะเขาต้องการบอกอะไรกับคุณเขาต้องการสื่อสารอะไรกับคุณให้คุณได้รับรู้ณช่วงเวลานี้ค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะแม่หมอขอสับไพ่ก่อนนะคะดวงจิตหลายๆดวงหรือบางดวงนะคะที่ตอนนี้เขายังมีพันธะสัญญาติดค้างคาใจกับคุณอยู่นะคะเขาอยากบอกอะไรคุณณช่วงเวลานี้ตอนนี้ค่ะมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกคนนี่คืออะไรคะดวงจิตบางดวงจิตนี้อาจจะเป็นคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาให้คุณทำบุญทำทานอุทิศบุญกุศลที่จริงคุณทำทำบุญทำทานอุทิศบุญกุศลให้แล้วล่ะค่ะอาจจะเป็นคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาของคุณจากอดีตชาติปางก่อนที่เขาทำให้คุณเคยเสียใจหรือคุณอาจจะเคยทำให้เขาเสียใจที่นะคะพอคุณได้เจอสถานการณ์นี้ให้คุณรู้เลยว่าคุณกำลังจะได้ปลดปล่อยปลดล็อกเขากำลังจะมาให้คุณปลดปล่อยปลดล็อกเขาอาจจะเป็นพ่อแม่คุณก็ด้วยก็ได้นั่นเองเพราะว่าเป็นดวงจิตที่รักนะคะที่รักและเสน่หาคุณที่รักและศรัทธาในตัวคุณเขาอยากให้คุณมาปลดปล่อยแต่บางครั้งคุณก็หลงลืมว่าเอ้ยคุณมีคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาด้วยเหรออาจจะมีเป็นอดีตชาติปางก่อนก็ได้หรือว่าเป็นพ่อแม่คุณและตอนนี้มีดวงจิตอื่นไหมคะนะคะแม่หมอขอถามแบบนี้นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีหลายดวงมีสามดวงสี่ดวงนั่นเองนะคะต่อค่ะ โอ้ยทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเขาบอกว่า นะคะนับจากนี้ให้คุณปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระแล้วคุณเขากำลังจะมาปลดปล่อยให้คุณเป็นอิสระเพราะที่ผ่านมาคุณก็ทำบุญกุศลให้เขาแต่ถ้าคุณยังไม่เคยทำดวงจิตที่ติดตามคุณอยู่นี้ที่เขาและคุณต่างติดค้างพันธสัญญาต่อกันก็ให้คุณไปตัดกรรมกับเขานะคะตัดกรรมที่ไหนคะแม่หมอที่วัดค่ะอาจจะเป็นคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาที่เคยนะคะเพราะมันขึ้นสามดาบนั่นเองนะคะคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาจากอดีตชาติไม่ใช่ชาติปัจจุบันนะคะเพราะมันขึ้นเด็กถือถ้วยก็คือ เป็นอดีตชาตินั่นเองนะคะ และเขาบอกว่าเขาอยากเป็นอิสระให้คุณไปตัดกรรมเจ้าคู่คู่ครองของคุณนะคะ คู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาซะ แล้วชีวิตของเขาและคุณจะได้เป็นอิสระ บางทีเขาอาจจะมาเกิดเป็นคนแล้วก็ได้นั่นเองนะคะ แต่ว่ายังมีพันธสัญญาผูกพันซึ่งกันและกัน หรืออาจจะเป็นคุณเคยพันธสัญญาผูกพันกับใคร อุ้ยทุกคน ทุกคน ทิ้ง ทิ้งนะคะ ความรักจริงๆด้วยค่ะ เขาบอกว่าให้ทิ้งเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นภพปัจจุบันหรือภพนี้ ให้คุณไปตัดเวรตัดกรรม ถ้าตอนนี้คุณมีคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา คุณคิดว่าเขาสาปแช่งคุณ หรือว่าคู่รักคู่ใคร่ในอดีตชาติ ให้คุณไปปลดปล่อยเขาซะนะคะ ไปทิ้งนะคะ กวาดน้ำคว่ำขันออกจากกัน นั่นเองนะคะ โอ้โห ไพ่ออกมาตรงมาก สื่อตรงมาก นี่คือ Five of Cup นะคะ Five of Cup คือเรื่องความรักนะคะ ให้คุณไปปลดปล่อยเขาทิ้งเขาซะนะคะ ไปตัดเวรตัดกรรมที่หน้าโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราจะโพสต์ให้นะคะ ตัดเวรตัดกรรม แล้วก็ให้ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ถอนคำสาปแช่ง ถอนคำสาบานซะนะคะ ให้คุณไปถอนคำสาบาน เดี๋ยวนี้นะคะ ช่วงเวลาไหนดี เดี๋ยวเราจะโพสต์ในโพสต์ชุมชนให้นะคะ ทุกคน นี่คือจะเป็นคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาในอดีตชาติหรือชาติปัจจุบันก็ตาม เขาไม่ไม่สามารถตามหาคุณได้ และเขาส่งดวงจิตนี้มาสื่อถึงคุณ บางคนอาจจะเป็นมนุษย์ก็ได้นั่นเองนะคะ ที่คุณ และเขาเคยนะคะ คบกันมาแล้วได้จากกันไป แล้วเกิดคำสาปแช่งการโน่นนี่นั่นกัน นั่นเองนะคะ ปล่อยค่ะ ตัดเวรตัดกรรมอย่าสาปแช่งกันนะคะ ไม่มีอะไรดีหรอกค่ะ การสาปแช่งนะคะ มีแต่สิ่งที่จะไม่ดีเข้ามาในตัวของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้คุณปลดปล่อยเขาชีวิตของคุณจะได้รับแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ เป็นเรื่องความรักความใคร่ คู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา ตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนคุณคิดว่าชาตินี้คุณอาจจะไม่เคยทำ แต่ชาติที่แล้วคุณอาจเคยทำ ทำให้บางคนนะคะ ไม่มีคู่ครอง ทำให้บางคนเจอคู่ครอง แต่เจอคู่ครองไม่ดี ทำให้ทำมาหากินไม่ขึ้นหรืออะไรก็ตาม นั่นคือคุณผูกติดดวงจิต ดวงจิตที่เป็นคู่รักคู่ใคร่ของคุณอ่ะ เขาเห็นคนคุณอ่ะไปคบคนใหม่ ซึ่งคุณไปคบคนใหม่ คุณมีคู่หลายคู่จริงไหมคะ คู่ในโลกปัจจุบัน แต่คู่ในภพอดีตชาติของคุณบางทีเขาอาจจะไม่แบบยังไม่ได้มาเกิด แล้วพอเขาเห็นคุณแต่งงาน หรือเขาห่วงแหนคุณ เขาไม่ให้คุณไปแต่งงานคนที่เป็นโสด หรือไม่โสดก็ตาม ถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาในเรื่องรัก ความทุกข์ในเรื่องรัก ให้คุณไปตัดเวรตัดกรรมกับคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา ไปถอนคำสาปแช่งค่ะ เพราะเราเชื่อว่าหลายๆคนเจอนั่นเองนะคะ บางทีคู่รักคู่ใคร่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นคู่ที่มีนะคะ เขาเรียกว่าคู่รักคู่ใคร่ที่แบบมีจิตฝังใจนะคะ ผูกพันกันแน่นเหนียวกันมานั่นเองนะคะ และถ้าคุณปลดปล่อยเห็นไหมคะ โอกาสดีๆ คุณจะได้รับความสุขกลับคืนมา ความสุขของคุณเหมือนอะไรคะ เหมือนอัศวินถือถ้วยที่มีแต่ความสุขปลดปล่อยแล้ว คุณก็จะได้รับการปลดปล่อยแล้ว คุณจะ คุณอยากจะมีคู่คุณไปขอพระแม่ลักษมีหรือขอใคร ไม่จำเป็นต้องขอใคร แล้วคู่ปัจจุบันของคุณก็จะมา แต่ถ้าคุณมีคู่แล้ว แต่ว่าคู่รักของคุณมีปัญหาโน่นนี่นั่นนะคะ ให้คุณไปตัดเวรตัดกรรม เดี๋ยวเราจะโพสต์ในชุมชนนะคะ แล้วชีวิตครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง เหมือนเหมือนเหมือนราชาที่ขี่ปลานะคะ ขี่ปลา คุณคิดว่าอยู่ในน้ำมีความสุขไหมคะ เย็นชุ่มฉ่ำไหมคะ ชีวิตของคุณก็จะเย็นชุ่มฉ่ำแบบนั้นล่ะค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนนะคะนะคะ แล้วนะคะ นี่คืออะไรคะ ห้าไม้เท้านะคะ แน่นอนล่ะที่ผ่านมา เขาเคยนะคะ ต่างคนก็ต่างหนีนะคะ หนีเวรหนีกรรมกันนะคะ แต่ก็หากันจนเจอ บางครั้งคุณก็หนีกรรมนี้นะคะ แต่ยังไงคุณก็หนีไม่พ้นนะคะ เขาก็เหมือนกัน เขาบอกว่าให้ตัดซะนะคะ แล้วเขาจะหลุดพ้น คุณเองก็จะได้หลุดพ้น ห้าดาบคือความพ่ายแพ้ แต่คุณก็ยังมีสองดาบที่คุณทำอะไรไม่เจริญหรือว่า เจออะไรติดติดขัดขัดอะค่ะ นั่นแหละค่ะนะคะ นี่คือนะคะ ดวงจิตที่คุณและเขาต่างติดค้างกันมาจากอดีตชาติปางก่อน นับจากนี้สิ่งที่คุณเจออุปสรรคที่คุณเจอคุณจะไม่ติดขัด ทำอะไรก็จะไม่ติดขัดอีกแล้วนะคะ ณ ช่วงเวลานี้ โอกาสนี้เขาอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณอีกค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ให้คุณรีบไปตัดเวรตัดกรรมซะนะคะ ให้คุณไปรีบตัดเวรตัดกรรมวันเสาร์วันศุกร์วันอาทิตย์ก็ได้ค่ะนะคะ ช่วงเวลานี้แล้วชีวิตของคุณจะกลับมามีความสุข ความสุขเขาก็เขาเองก็จะมีความสุขเหมือนกัน เขาก็อาจจะได้ไปผุดไปเกิดนั่นเองนะคะ บางดวงจิตยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดเพราะความผูกพัน เพราะคำสาบานที่ตาตึงใจคุณไว้นี่แหละค่ะนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วนี่คืออะไรคะ สองเหรียญ นะคะ สองเหรียญคือเรื่องการเงินของคุณ คุณที่ช่วงการเงินติดขัดใช่ไหมคะ ใครที่มีการเงินติดขัดมั่ง นับจากนี้การเงินของคุณจะไม่ติดขัดอีกแล้วค่ะ การเงินของคุณจะผ่อนคลายลงนะคะ คุณจะหมุนรายรับรายจ่ายได้นั่นเองนะคะ นับจากนี้แล้วเขาอยากจะสื่อสารอะไรอีกคะ จะดีหรือไม่ดีก็ออกมาเลย เขายอมให้คุณตัดไหมคะ ถ้าเขายอมให้คุณตัดก็ออกมาดี ถ้าเขาไม่ยอมให้คุณตัดก็ให้ออกมาเป็นไพ่เป็นดาบนะคะ โอ้ยทุกคนนะคะ เขาบอกว่าตัดเถอะค่ะนะคะ ถ้าเพราะถ้าคุณตัดอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ณขนาดนี้คุณจะไม่เจอเลย แม้ตอนนี้ที่จริงเขาก็ไม่อยากจะทำคุณนะคะ แต่ว่าด้วยพลังบางสิ่งบางอย่างที่มันผูกมัดกันมา ตาตึงกันมา แล้วถ้าเรื่องการงานคุณมีปัญหา ให้คุณรู้เลยว่านะคะ ชีวิตการงานของคุณจะไม่มีปัญหา ให้คุณอย่ายึดติดก้าวไม้เท้าคือการยึดติดกับเรื่องบางเรื่องนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ายึดติดปล่อยวางได้ปล่อยวางนะคะ เหมือน นะคะ ตอนนี้คุณมีพลังงานบางอย่าง พลังงานเกี่ยวกับด้านการงาน คุณทำงานหนัก บางครั้งคุณอยากจะออกจากงาน คุณอ่อม คุณยมเหลือเกิน มีปัญหาเรื่องงานนู่นนี่นั่น เข้ามาอยู่เรื่อย นับจากนี้คุณจะได้เจออะไรอีกคะ ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นะคะ เมื่อคุณได้ปลดปล่อยแล้ว ชีวิตโอกาสใหม่เขาก็จะเปิดให้คุณได้เจอสิ่งใหม่ๆ ได้เจอโอกาสใหม่ การงานที่คุณเคยมีปัญหา คุณก็จะไม่มีปัญหาอีกต่อไป คุณจะได้เจองานใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ ที่จะมาเข้ามาหาคุณ สิ่งใหม่ๆ ที่จะเป็นสิ่งที่มีความสุขการพัฒนาก้าวออกไปข้างหน้า นั่นเองแล้วอย่าผูกมัด เขาเองก็จะเดินไปตามเส้นทางที่เขาวางไว้นั่นเองเส้นทางที่เขาอยากจะไปผุดไปเกิดนั่นเองนะคะ เขาขอแค่ให้คุณนะคะ ตัดบุญตัดเวรกับเขา และที่สำคัญเมื่อคุณตัดแล้ว คุณอย่าลืมนะคะ กวาดน้ำอุทิศบุญกุศลให้เขา แล้วที่สำคัญหยอดเงินสักบาท เก้าบาทก็ได้นะคะ ให้ทำบุญให้เขาไปซื้อที่ซื้อทางซื้อหนทางในการเดินนะคะ ไปข้างหน้าในชีวิตของเขา นั่นเองหยอดที่คำว่าชำระหนี้สงฆ์นะคะ หรือว่าสร้างโบสถ์อะไรก็ได้นะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะ นี่ถ้าคุณไปตัดเวรตัดกรรมแล้วนะคะ คุณหยอดเงินชำระหนี้สงฆ์หรือสร้างอุโบสถเพื่อแล้วก็เอ่ยถึงเจ้าคู่กรรมคู่เวรคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาของคุณเสร็จแล้ว คุณหยอดหยอดเงินสักเก้าบาท เมื่อคุณหยอดเงินไปนะคะ หยอดเฉยเลย เขาเรียกว่าอะไรอะคะ หย่อนลงกล่อง หย่อนลงกล่องไปนะคะ แล้วคุณจะได้กลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่า เมื่อคุณให้มาเขาให้กลับเพราะเขาเป็นคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาที่ติดค้างคุณมาจากอดีตชาติปางก่อนนั่นเอง แล้วสิ่งที่คุณ แล้วสิ่งที่คุณจะได้มาคือโชคลาภเขาจะให้คุณคืนมาเป็นร้อยเท่าพันเท่านั่นเอง คุณหยอดแค่เก้าบาทก็พอ ความเจริญก้าวหน้าเก้าบาทในโลกของเราเป็นเก้าล้านเก้าแสนในโลกอันในโลกอีกภพภูมิหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่แหละคุณค่าของเขาเห็นไหมคะนะคะ นี่คือสิ่งที่เขามาบอก แล้วการเงินของคุณจะสะพังไม่สะพังได้ไงคะ คุณมีโชคมีลาภเรื่องการเงินคุณจะไม่ติดขัดอีกต่อไปนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณอย่าลืมนั่งสมาธิให้เขานะคะ เมื่อคุณไปโบสถ์จะเป็นโบสถ์ร้อยปีใกล้บ้านหรือยังไงก็ได้ ให้มีองค์พระประธานไปตัดเวรตัดกรรมกับตรงนั้นแหละค่ะ จากนั้นก็กรวดน้ำลงดินนะคะ ก่อนจะกรวดน้ำลงดินให้เอาเงินเก้าบาทอะไปหยอดชำระหนี้สงฆ์หรือว่าอุโบสถก็ได้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็มานั่งสมาธิแผ่บุญกุศลให้กับเขาเจาะจงให้เขาเลยนั่นเองเจาะจงให้คู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาคู่เวรคู่กรรมที่ผูกพันกันมาจากอดีตชาติก่อนจนถึงปัจจุบันแล้วนั่งสมาธินะคะแผ่ให้เขาโดยตรงเอ่ยชื่อคุณคุณคือใครนะคะคุณชื่ออะไรชื่อเปลี่ยนเลขที่บัตรประชาชนนั่นแหละค่ะวันเดือนปีปีเกิดที่มีภาระผูกพันกันมานะคะด้วยความรู้หรือไม่รู้อะไรคุณก็ว่าไปเดี๋ยวเราจะโพสต์ให้ในโพสต์ชุมชนแล้วคุณไปทำนะคะวันเสาร์ก็ได้ค่ะหรือวันอาทิตย์ก็ได้นั่นเองนะคะแล้วยิ่งคุณยิ่งทำเร็วคุณจะมีโชคได้เร็วแล้วอย่าลืมนั่งสมาธินั่นเองค่ะต่อค่ะแล้วยังไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แล้วอะไรล่ะคะแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างง่ายดายนั่นเองนะคะนี่คือความสำเร็จนะคะ Page of Swords ชีวิตคุณจะได้ชีวิตใหม่เหมือนคุณกลับมาเป็นเด็กสิบแปดอีกครั้งเหมือนคุณกลับมาเป็นเด็กยี่สิบเอ็ดอีกครั้งนั่นเองนะคะความสำเร็จการงานนะคะทุกอย่างที่คุณเจอปัญหาในเรื่องการงานที่มันติดขัดอยู่เนี่ย หรือว่าทำให้คุณไม่มีคู่ครองหรือมีคู่ครองแต่คู่ครองก็นะคะไม่ไม่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เป็นดังเป้าหมายหรือครอบครัวของคุณยังมีอุปสรรคบางทีนะคะคู่ครองดีแต่ครอบครัวยังแบบมีทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องนู่นเรื่องนู่นนี่นั่นแบบนี้ค่ะให้คุณไปตัดเวรตัดกรรมอาจจะเป็นพ่อแม่บุพการีของคุณในอดีตชาติปางก่อนพ่อซื้อแม่ซื้อที่คุณเขาอ่าพ่อซื้อแม่ซื้อเนี่ยเป็นพ่อซื้อแม่ซื้อที่คอยดูแลเรานะคะอาจจะเป็นภพภูมิที่แบบผูกพันกับคุณมาก็ได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณไปตัดเวรตัดกรรมเจาะจงว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาแต่คุณต้องไปที่วัดเท่านั้นนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ๊ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะแล้วอะไรคะ Temperance แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อย่าลืมนะคะกวาดน้ำลงดินด้วยแล้วชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างราวปาฏิหาริย์ทำวันนี้คุณก็จะได้เห็นผลวันนี้หรือถ้าพลังงานคุณดีโคตรเห็นผลเร็วก็คือวันนี้นั่นเองนะคะต้องทำที่วัดเท่านั้นนะคะทุกคนไม่ได้ทำนะคะอยู่ที่บ้านนะคะการตัดเวรตัดกรรมอยู่ที่วัดเท่านั้นนะคะเพราะว่ามีองค์พระประธานองค์ใหญ่นั่นเองนะคะและนี่คือ Temperance คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจากพลังงานเดิมๆพลังงานที่มันอ่อมมันยมเรื่องอะไรก็ตามนั่นคือมี นะคะดวงจิตที่เขายังติดค้างกับคุณอยู่อาจจะเป็นญาติคุณอาจจะเป็นอะไรก็ตามคุณเผื่อให้เขาตัดเวรตัดกรรมกับเขาเลยค่ะแล้วนับจากนี้ชีวิตคุณจะเจออะไรคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณคู่เวรคู่กรรม คู่เวรคู่กรรม เป็นคู่เวรคู่กรรมค่ะนะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากบ่วงเวรบ่วงกรรมครั้งนี้ เป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณที่เขายังไม่ยอมปลดปล่อยคุณไป นั่นเอง เขายังลุ่มหลง เขายังมัวเมาในตัวตนคุณอยู่ เห็นไหมคะ เขายังอยู่โลกโลกอีกโลกหนึ่งแต่เขายังมีความมึนเมา ความมัวเมา ความลุ่มหลง คิดว่าคุณยังอยู่ในภพของเขาอยู่นั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ นี่คือเจ้ากรรมนายเวรด้วยนั่นเองค่ะ แล้วพลังงานเจ้ากรรมนายเวรก็จะปลดปล่อยคุณด้วยนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Oh my god Oh my god Oh my god แล้วคุณจะได้โลกใบใหม่ บางคนนะคะ จะเปิดโลกใหม่ให้กับตัวคุณเลย บางคนจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยซ้ำบางครั้งนะคะ คุณอยากไปต่างประเทศ หรือว่าคุณอยากไปทำงานต่างประเทศหรืออะไรก็ตาม มันเหมือนมีอะไรติดขัดชีวิตคุณอยู่ นับจากนี้ที่คุณเข้ามาดู นั่นแสดงว่านะคะ คุณได้ทำถูกต้องไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร ให้คุณไปตัดเวรตัดกรรมเขาอยู่ในวัด อยู่ในอุโบสถวัด ตรงไหนก็ได้นะคะ แล้วคุณจะได้ ได้โชคได้ลาภเขาจะให้โชคลาภคุณ แล้วเขาจะให้อิสระคุณ แล้วคุณจะได้โลกใบใหม่ โลกใบใหม่ที่คุณปรารถนามาเนิ่นนานแล้ว แต่ไม่มีคนมาบอกคุณว่าคุณจะต้องตัดเวรตัดกรรมแบบไหนนั่นเองนะคะ นี่คืออย่าลืมกวาดน้ำคว่ำขัน กวาดน้ำคว่ำขันด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วหันหลังกลับนะคะ หันหลังกลับอย่าหันกลับไปมอง พอเดินออกมาจากวัด ห้ามหันหลังกลับไปมองแม้แต่วินาทีเดียวใครทักอะไรไม่ต้องสน นั่นเองนี่คือทริคดีๆ เคล็ดลับดีๆ เวลาตัดเวรตัดกรรม ถ้าคุณตั้งใจไปตัดเวรตัดกรรม พอตัดเสร็จทำอะไรเสร็จ เดินออกมาจากวัด ออกพ้นจากประตูวัด ให้พ้นอาณาเขตของวัดก่อน คุณค่อยหันหลังนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ยังอยู่ในอาณาเขตวัด ไม่ว่าอยู่ลานจอดรถหรืออะไรก็ตาม ห้ามหันหลังเด็ดขาด เพราะฉะนั้นนับจากนี้คุณจะได้โลกใบใหม่เข้ามาสู่ชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 Oh my god Oh my god Oh my god สาธุ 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 นะคะ คุณจะได้เงินทรัพย์สินเงินทองที่คุณเคยติดขัดในเรื่องการเงิน นับจากนี้คุณจะไม่ติดขัดโลกใบใหม่ของคุณ คุณจะเป็นเศรษฐีนี คุณจะเป็นมหาเศรษฐี การค้าขายของคุณที่เศรษฐกิจซบเซาจริงไหมคะ แต่การค้าขายของคุณจะไม่ซบเซา คุณจะมีเงินเก็บเงินออม นี่คือเก้าเหรียญ ไพ่แห่งเศรษฐี มหาเศรษฐี เก้าเหรียญเพื่อก้าวไปสู่สิบเหรียญ สิบเหรียญคือมหาเศรษฐีทั้งครอบครัว แต่เก้าเหรียญนี้คือเศรษฐีระดับย่อยนั่นเองนะคะ ทุกคน คุณจะมีเงินเก็บเงินออม คุณจะไม่ติดขัดในเรื่องการเงินแล้วนั่นเองนะคะ และนับจากนี้คุณจะได้พบเจอสิ่งใดอีกคะ สิ่งที่คุณได้ตัดเวรตัดกรรมและที่สำคัญ อย่าเด็ดขาดหันไปเด็ดขาดบอกตัวเองแม้จะเพื่อนเรียกหรืออะไรเรียกก็ตามให้ถึงรถหรืออะไรก่อนให้เข้าไปในรถเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยคุยจำไว้นะคะนี่คือทริคเล็กๆน้อยๆคุณโชคดีที่คุณได้ดูคลิปนี้เพราะเราไม่เคยบอกใครเราถึงบอกว่าถ้าคุณเข้ามาดูแม่หมอแม่หมอจะบอกทริคต่างๆมันถึงเวลาเราถึงสามารถบางคนบอกว่าแม่หมอกักเหรอไม่ค่ะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเราต้องพูดแบบนี้เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่เราจะพูดเราถึงจะพูดเพราะอยู่ดีๆเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยต้องเอ่ยคำนี้ขึ้นมานั่นเองนะคะทุกคนและนี่คือสิ่งที่เรามาเน้นย้ำเราเองก็ต้องทำเหมือนกันนั่นเองค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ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 ทุกคนทุกคน เราพูดโดยที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดสิบเหรียญสาธุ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 นับจากนี้ชีวิตคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูไม่ใช่เฟื่องฟูธรรมดาเป็นมหาเศรษฐีคุณจะมีบ้านคุณจะมีเงินซื้อบ้านคุณจะมีเงินซื้อรถคุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครอบครัวคุณจะปลดหนี้ปลดสินคุณจะไม่มีคำว่าหนี้สินอยู่ในพจนานุกรมคุณจะเห็นแต่บัญชีเข้าในบัญชีคุณ เงินหลั่งไหลเข้าในบัญชีคุณนี่คือคุณมาถูกทางแล้วสิ่งที่คุณต้องทำไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะไปเดินไปนะคะแล้วก็นั่นแหละค่ะจุดธูปตั้งจิตอธิษฐานกวาดน้ำอะไรทำตามที่เราบอกแล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนาและที่สำคัญไคลแม็กอยู่ตรงข้างหลังนั่นแหละค่ะห้ามห้ามหันหลังกลับแม้แต่นิดเดียวถ้าคุณหันหลังกลับแสดงว่าคุณยังมีเยื่อใยอยู่นั่นเองนะคะง่ายๆเลยนะคะถ้าคุณหันหลังกลับนะคะยังไม่ได้ออกจากนาอาณาเขตวัดคุณหันหลังกลับแสดงว่าคุณยังตัดเขาไม่ขาดคุณยังมีเยื่อใยอยู่นั่นเองนะคะและนับจากนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกคะโชคลาภเงินทองที่จะหลั่งไหลเข้ามาคุณไม่เคยเป็นเศรษฐีคุณก็จะได้เป็นเศรษฐีไม่ว่าเขาจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรจากคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หาหรืออะไรก็ตามที่ผูกพันกันมาที่ติดค้างกันอยู่ณช่วงเวลานี้เขากำลังจะหลุดพ้นออกไปจากคุณคุณก็จะหลุดพ้นออกไปจากเขาเช่นกันค่ะแล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับและคุณอย่าลืมทำบุญกุศลให้เขานะคะเมื่อคุณทำบุญกุศลให้เขาเราบอกเลยว่าคุณมีแต่ได้กับได้นั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god Oh my god Oh my god การงานการงาน การงานของคุณที่เคยติดขัดคุณเห็นการงานของคุณที่เคยติดขัดไหมคะติดติดขัดขัดนะคะทำงานหนักเจ้านายก็ไม่เห็นคุณค่านะคะนับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีเงินเก็บเงินออมธุรกิจการงานของคุณจะไม่ติดขัดมันถึงเวลานี่คือเงินทองของคุณทรัพย์สินเงินทองของคุณแปดอะไรคะ แปดเหรียญ สิบเหรียญ เก้าเหรียญ แปดเหรียญ แปดเหรียญคือความมั่งมีความมั่งคั่งธุรกิจการงานของคุณก็เจริญเติบโต นับจากนี้คุณจะมีเงินเก็บเงินออม และการงานของคุณก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป เงินที่เคยติดขัดไม่มีการติดขัด มีแต่ความสุขจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ยิ่งคุณทำเร็วนะคะ พลังงานนี้จะเมื่อพลังงานนี้ส่งถึงคุณ แสดงว่าวาสนาคุณเปิดแล้วนั่นเองนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังแห่งเดจาวู เพราะเราบอกว่ามีทริคเล็กๆน้อยๆบอกคุณนั่นแหละค่ะ เป็นทริคที่อยู่ดีๆนะคะ เราก็พูดขึ้นมาซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้รู้ แต่เราไม่มี sixth sense นะคะ ทุกคนค่ะ บอกเลยว่าเราไม่มี sixth sense หรือไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ นับจากนี้คุณจะได้พบเจอสิ่งใดอีกคะ นะคะ ให้คุณมั่นใจในตัวเอง นะคะ เชื่อและศรัทธาต้องตัดให้ขาด อย่าลังเล อย่าอาลัยอาวรณ์กับเรื่องบางเรื่อง เมื่อเราตัดคิดจะตัดเวรตัดกรรมแล้วนะคะ จงเชื่อมั่นว่าคุณตัดได้ อย่าอาลัยอาวรณ์เขาเลยนะคะ แล้วอย่าหันหน้าไป ไม่รู้ว่าใครเรียกคุณบ้าง เวลาคุณอาจจะได้ยินเสียงแว่วๆ หรือว่าคนแม่ค้าแม่ขายเขาจะอาจจะมาในรูปร่างอื่นก็ได้ แต่เขาก็จะมาเรียกคุณซื้อนู่นซื้อนี่ คุณก็ไม่ต้องหันทำหยิ่งๆทำหรือให้ดีนะคะ คุณใส่ small talk หูฟังไปเลยค่ะ คุณจะได้ไม่ยินไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วก็ไม่ต้องหันกลับนะคะ นี่แหละค่ะทริคเล็กๆน้อยๆที่เราจะบอกนะคะ ไม่ต้องลังเลไม่ต้องหันกลับ เพราะตัดแล้วตัดเลยตัดแล้วตัดเลยนะคะ ทุกคนคะนะคะ ไม่ต้องลังเลไม่ต้องสงสัยนะ เพราะคุณมีความลังเลเขากลัวว่าคุณอ่ะจะหันหลังกลับมีเยื่อใยกับเขาอยู่ เพราะบางทีเขามันก็จะมีสัมภเวสีที่อยู่ในบริเวณรัฐมาขัดขวางการตัดเวรตัดกรรมอย่าลืมนะคะ เจ้าเวรเจ้าเจ้ากรรมนายเวรหรือสัมมาสัมภเวสีผีไร้ญาติที่อยู่ในวัดก็เยอะเหมือนกัน คุณอาจจะได้แบบว่าเขาอยากให้คุณตัดแต่ว่าบางทีเขาเข้าวัดไม่ได้ใช่ไหมคะ เขาอยู่นอกวัดแต่เขาทำอะไรไม่ได้ เขาก็คุณก็อาจจะได้ยินเสียงโน้นเสียงนี้ แล้วคุณก็หันไป เพราะฉะนั้นให้คุณเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวใส่ small talk เปิดเสียงดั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 งนะคะ ใครเรียกก็ไม่ต้องหันนั่นแหละค่ะ เทคนิคและจากนี้จะเป็นอะไรคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเงินเงินเงินนับจากนี้คุณจะมีเงินไหลเข้าไม่ว่าจะเป็นเงินตราต่างประเทศหรือเงินในประเทศคุณจะได้โชคลาภจากเงินตราต่างประเทศเงินในประเทศด้วยนั่นเองนะคะช่องทางใหม่ๆทางด้านการเงินความสุขของคุณนับจากนี้ถ้าคุณพลาดโอกาสนี้ก็คือรอไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะเมื่อไหร่ที่คุณตัดกรรมเร็วเมื่อนั้นคุณจะได้โชคลาภเร็วถามว่าแม่หมอทำไหมแม่หมอก็จะไปทำเหมือนกันค่ะเพราะอะไรคะเพราะอยู่ดีๆเราก็พูดคำว่า อย่าหันหลังนะอันนี้เราไม่เคยทำแล้วเราก็ไปเพิ่งมาพูดครั้งนี้เราถึงบอกว่าอยู่ดีๆถ้าเราพูดมานั่นแหละค่ะต่อค่ะแล้วอย่างนี้ต่อยังไงต่อคะนะคะสิ่งที่เขาอยากจะมอบให้คุณและเขาอยากจะบอกคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ my god โอ้ my god สาธุ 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 และนับจากนี้ครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ คุณจะไม่มีหนี้ไม่มีสิน คุณจะมีเงินปลดหนี้ปลดสิน การงานของคุณที่เคยติดขัด เหมือนมีพลังบางอย่างขัดขวาง งานของคุณไม่ให้สำเร็จ การงานของคุณก็จะสำเร็จ ครอบครัวของคุณที่เคยมีปัญหานะคะ คลี่คลายไม่ได้สักที นับจากนี้เมื่อคุณตัดเวรตัดกรรม จากคู่เวรคู่กรรมคู่รักคู่ใคร่ คู่เวรคู่กรรมคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา เดี๋ยวเขาจะให้โชคลาภคุณ ให้โชคลาภไม่ใช่ให้แค่ครั้งเดียว ทรัพย์สินของเขาที่อยู่ใต้บาดาลใต้ดินอวกาศที่เขาสะสมพร้อมกับคุณในอดีตชาติ เขาจะส่งมาให้คุณ ให้คุณได้รับปลดหนี้ปลดสินปลดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณอย่าลืมเติมบุญให้เขา นั่นเองนั่งสมาธิให้เขาสักสิบนาที ยี่สิบนาทีอยู่หน้าอุโบสถ แล้วคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วครอบครัวในปัจจุบันในภพปัจจุบันของคุณจะกลับมามีความสุขแบบที่คุณไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นจริงเหรอ แค่ตัดกรรม แค่ตัดกรรมกับคู่รักคู่ใคร่คู่เสน่หา มันจะได้ขนาดนั้นเหรอ เมื่อเรารู้วิธีมันตัดได้อยู่แล้ว เรายังเรายังอึ้งเลยว่าเราพูดมาได้ยังไงคำนั้น นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ นี่คือราชินี ราชินีถือดาบนะคะ บารมีของคุณจะบังเกิดนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ให้คุณทำซะนะคะ ให้รีบตัดเลยค่ะนะคะ แล้วคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในชีวิตของคุณ บารมีอุปสรรคปัญหาจะไม่ได้บังเกิดกับคุณ ถ้าคุณติดขัดในเรื่องบารมี คุณทำคุณทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะ แต่คุณจะตัดปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะนี่คือคู่รัก คู่ใคร่ คู่เวร คู่กรรมของคุณจากอดีตชาติมาก่อน หรือคุณไปสาปแช่งเขาไว้ในอดีตชาติในตอนนี้ก็ได้ค่ะนะคะ แล้วคุณทำร้านหนี้สงฆ์หรือนะคะ หยอดที่อุโบสถนะคะนะคะ บุญอะไรก็ตามที่คุณอยากจะบอกอยากจะหยอดแล้วคุณจะได้ตามนั้นเลยค่ะ จากนี้สิ่งที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ รู้แล้วว่าผู้หญิงจะต้องไปตัดเวรตัดกรรม แล้วผู้ชายตัดเวรตัดกรรมด้วยนะคะ บางคนไม่เชื่อไม่เชื่ออย่าลบหลู่เชื่อได้แต่อย่างมงายนั่นเองนะคะ โปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ต่อค่ะ เขาอยากมอบอะไรให้คุณเป็นของขวัญคะ ขอบคุณค่ะ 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 โอ้ my god โอ้ my god การงานของคุณที่เคยติดขัด คุณจะไม่ติดขัด คุณดูดิคะ นี่สิ่งที่เขาจะมอบให้คุณนะคะ การงานของคุณ วาสนาบารมีของคุณก็จะบังเกิด นี่คือสิบเหรียญ แล้วนี่การงานของคุณก็จะโดดเด่น การงานของคุณ คุณเห็นการงานคุณที่ติดขัดไหมคะ นะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนโดน เหมือนโดนเวทมนต์ คุณดูนะคะ เห็นไหม เหมือนมีเวทมนต์มาปิดบังงานคุณอยู่ นับจากนี้การงานของคุณก็จะไม่ติดขัด ความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ อย่าลืมอุทิศบุญกุศลให้เขานั่งสมาธิ ถ้าคุณฟังไม่ได้คุณกลับมารีเพย์ดู แล้วการงานของคุณที่เคยติดขัด การงานของคุณจะไม่ติดขัด ความสำเร็จบารมีอำนาจวาสนาไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่เข้ามาดูคลิปนี้ ความสำเร็จเงินทองคุณจะปลดหนี้ปลดสิน คุณจะมีโชคมีลาภ ไม่ว่าจะเป็นจะเป็นเงินสกุลไหน คุณก็มีโชคมีลาภ เพราะนี่คือคู่รักจากอดีตชาติ คู่ไข้คู่เสน่หา เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นคู่เวรคู่กรรม ปัจจุบันก็ได้นั่นเองนะคะ ถอนคำสาปแช่ง แล้วโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ การเงินคุณจะพุ่งทะยาน ไม่มีหนี้สำหรับนะคะสำหรับนี้ไม่มีหนี้ มีแต่เป็นเศรษฐีเท่านั้นค่ะ วันนี้ค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ